ถ้างั้นผมขอถามย้อนกลับไปตอนที่เราหลังที่เราแพ้ให้กับอาราซอฟแล้ว
ครับ
เราเรากลับมาประเมินไหมครับว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ผมกลับมาดูจุดบอดผมเยอะครับอ่าจริงๆอันดับแรกเลยก็คือหนึ่งเลยผมแก้เกมผิด ถ้าใครได้ดูผมชกกับมารัตผมจะเตะซ้ายวนออกขวา แต่ไฟท์ที่ผมชกกับชิงกิชซึ่งผมควรจะชกผมควรจะต้องชกแบบเดียวกับที่ชกกับอ่ามารัตแต่ผมอ่าดันไปเตะขาไปเน้นเตะขาเขากะว่าให้เขาลงก่อน แล้วจังหวะที่ผมเตะขาผมต้องก้าวออกขวาเพราะผมก้าวออกขวาเท่ากับว่าผมก้าวไปหาหมัดเขาอันนั้นคือจุดจุดผิดพลาดที่หนึ่งเพราะผมวนออกขวาเท่ากับก้าวไปหาหมัดเขามันเป็นสองแรงบวกกลายเป็นว่านั่นทำให้นั่นคือจุดที่ผมโดนน็อกนั่นแหละคือจุดผิดพลาดหนักๆที่สุดในเกมครับที่ที่ต้องกลับมาแก้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราเร่งไปเดินใส่เขา เพราะว่าอาจจะด้วยความที่เราชกในบ้าน เราอยาก entertain คนดู